วันนี้มาหมอบงานเพลงมาหมอบความมวลซืนให้พี่น้องนะครับผมนะฮะทางลูกค้า BS Home Plus ของเรานะครับผมนะครับมอบความสุขกันต่อเลยอีกหนึ่งงานเพลงครับเซลล์ทั้งร้านลดทั้งร้านวันนี้นะครับกับ BS Home Plus ของเรานะครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ย ไม่เห็นพวงใหญ่แท้นอนเนี่ยเนาะ ขอบคุณมากๆครับผมนะครับขอบคุณมาลัยพวงโตนะครับผมจากทางแม่เดือนน้ำเด้อขอบคุณผู้ฝากมานำนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่ลัดเด้อนะครับผม วันนี้มาเยี่ยมเยือนถอดหมองฮอตบอนเด้อเพื่อนบ่ได้ไปไกลมื้อนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณหลายๆครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมข้างเดียวบ่เอาข้างเดียวกับข้างเดียวสนะตามใจเพื่อนจักหน่อย เอาเดี๋ยวมามวนกันครับผมนะฮะก่อนสิมาหมอบนะครับผม ก่อนสิมาทักทายกันจักหน่อยหนึ่งนะฮะหน้าเวทีมือนี้เราร้องแบบมวนซืนโฮเซลกันแน่นอนมือนี้เขามีเวลาอยู่ร่วมกันจำกัดพี่น้องนะครับผมไม่นะอยู่ร่วมกันบ่ไหลเดี๋ยวหมอบงานเพลงให้พี่ให้น้องครับผมในมวนซืนโฮเซลกันนะครับผมเดี๋ยวมวนแบบวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผู้ใดฟอนบ่ได้ปรบมือพร้อมกันเด้อนะครับผม พิเศษมากๆเลยวันนี้ มาเร็วมาเร็ว มาขอแนวร่วมหน่อยแล้วมาหน้าเวทีครับ ทักทายแฟนๆนะครับผมทางบ้านด้วยนะครับวันนี้นะครับ อีสานนอ บ้านของ เฮา วันนี้จะเฝ้าไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่น้ำกัดดนๆครับผมนะฮะ มวนเอ้ยโอ โอ้ยฮะโอนอฮะโอนอฮะโอนอโอ นอฮะโอนอโอนอโอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินกาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุง ลุงตุงอาลันแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอน เลวอ่อนอีเลวอ่อน มาเด้อมาช่วยกันก่อน อีสานน้อง บ้านของ พี่น้องทั้งบ้านกับฟอนน้ำกันเด้อมาตอนนี้ยังทันครับผมนะฮะ เบียร์สมพัฒน์ครับผมรถยกร้านครับวันนี้นะครับมอบความสุขให้พี่ให้น้องครับผมชอบไปนะครับผมฟังกันเพลินๆนะครับมินิคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์ครับวันนี้นะฮะเป็นเกียรติอย่างหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมามวนอีกจากผลงานเพลงเนาะนะครับผมวันนี้มีแนวมาฝากพี่ฝากน้องนำนะฮะต้องเป็นผู้โชคดีเท่านั้นไม่สิได้นะฮะ มาอีกหนึ่งงานเพลงครับ เพื่อนว่าคิดฮอดเด้คิดฮอดเด้เพื่อนว่า อะไรแห้งหลายสาวเรนู เสียงเพลงนี้เศร้าส่งถึงสาวชาวเมืองเรนู จากไกลเจ้าไปสุดกูคิดถึงสาวเรนูนครพนม คิดถึงพระพึงบ้านป่า อยากเห็นหน้าปัญหาว่า จม คิดฮอดอายคิดฮอดเอวกลม คิดฮอดอายคิดฮอดเอวกลมจึงร้องเพลงฝากลม มาหาแจ่มจันทร์ ลืมแล้วบ่เนื้ออ่อนคลาวแห่กันหลอนตอนบุญธาตุใหญ่ สองเราเคยร่วมกราบไหว้ ทางน้องและอายจะไม่แปรผัน เราห่างไกลกันแสนไกลกลัวสายใย จะขาดสะบัน จึงเขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ จึงเขียนสารส่งถึงแจ่มจันทร์ให้น้องคิดถึงวัน นั้นบ้างคน ดี ขอบคุณครับ หน้าแรงย่างเดือนเมษาหอมดอกมันปลา มาห้อยหวย สงกรานต์เคยเล่นน้ำด้วย เด็ดดอกไม้ช่วยสอดแซมเกสี เจ้าอ่อนอสอข้างหู ว่าสาวเรนูเจ้านั้นหักพี่ เหมือนกันนั่นละนะคนดี เหมือนกันนั่นละนะ คนดีถึงจากเจ้านี้สิบ่ลืมเร โน ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ลมเอ๋ยลม ช่วยพรมพัดไปบอกข่าว บอกว่าเดี๋ยวนี้ ผู้บ่าวคิดถึงสาวน้ำตาไหล กลู ค่อยๆกระซิบข้างหน้า คิดถึงเขาบ้างด้วยนะสาวเรนู ถึงเราละต่างคนต่างอยู่ ถึงเราละต่างคนต่างอยู่ ไกลสุดกูก็จะมา หา นะ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับผม ลมเอ๋ยลม ช่วยพรม พัดไปบอกข่าว บอกว่าเดี๋ยวนี้ ผู้บ่าวคิดถึงสาวน้ำตาไหล กลง ค่อยๆกระซิบข้างหน้า คิดถึงเขาบ้างด้วยนะสาวเรนู ถึงเราละต่างคนต่างอยู่ ถึงเราละต่างคนต่างอยู่ ไกลสุดกูก็จะมา หา นะ ไกลปันไดมาหากันคือเก่าพี่น้องครับผม จากกรุงเทพมาพี่จากชัยภูมิมาพี่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีให้แน่พี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ย พอกันเมื่อนี้ครับผมสุขขีหมันอยู่ดีมีแห้งคือเก่าพี่น้องครับผมนะครับความเจ็บจะได้ความไข่ยามีนะครับผมพอกันอีกเท่นึงแล้วนะครับผมหลังจากพอกันไปว่าโดนเนาะนะฮะพี่น้องนะครับผมพี่น้องเจ้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพี่น้องทั้งไกลเคียงจังหวัดไกลเคียงอำเภอไกลเคียงมื่อนี้นะฮะมาร่วมนะครับผมสังสรรค์น้ำกันพี่น้องนะครับผมมาร่วมช็อปสินค้าลดราคาครับผมบอกได้เลยว่าลดยกร้านนะครับผม BS Home พัดของเราวันนี้นะครับผมบอกพี่บอกน้องนะครับ อันนี้เป็นยังนี่อ๋อเลื่อนรถเลื่อนรถครับรถทะเบียน รถทะเบียน 5738 นะครับผมรถทะเบียน 5738 นะครับกลับไปที่รถของท่านด้วยนะครับผม เป็นรถวีโก้4ประตูนะครับ5738 นะครับ ถ้าได้ยินแล้วกลับไปที่รถของท่านด้วยนะครับผมนะฮะ5เหยียบท่อง5เหยียบท่อง ห้ารถเหยียบท่องสะดอกครับผม แม่นนี่ยังโอ้อันนี้ให้บ่โอ้ เอาเขาขึ้นมาพี่บ่ ครับครับเอาร้านขึ้นมาพี่ นี่ ครับโอ้ยบักหลายจะไห้ไหมลูก ไห้เฮ็ดหยังเด้อเนี่ย ผู้ใดเฮ็ดหยังผู้ใดเฮ็ดหยัง เอา อันนี้หันไปพุ่นหันไปเบิ้งหันไปเบิ้งกล่องพุ่นเบิ้ง <laughs> เว้ย อย่าว่าให้หาพอเด้อ จะหลงกันเด้อ โอ้บักหลาบ่ไห้เนาะบ่ไห้โอ้โอ้โอ้ครับผมเอาน้องจอมนี่ บ่แม่นมือมีข่อยนี่บ่พอมันแม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับ พอพี่พอน้องครับผมมื้อนี้มามอบความสุขกันคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มามือเป่าได้มื้อนี้ครับผมนะครับมีแนวว่าแจกพี่แจกน้องแต่ว่าของรางวัลของเบียร์นี่มีบ่หลายเด้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่วงเอาของรางวัลมาแจกพี่แจกน้องซะก่อนมื้อนี้เป็น <laughs> ของรางวัลมื้อนี้ติดมาไปงานผ่านงานมาหลายพี่น้องเหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะเหลืออยู่3ใบครับนะฮะ บอกได้เลยว่าผู้อยู่ไกลกับมีสิทธิ์ใดผู้อยู่ไกลกับมีสิทธิ์ใดคือกันครับมื้อนี้ครับผมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนนะครับผมกับ BS Home Plus ของเรานะครับนำของรางวัลมามอบมาแจกให้กับพี่กับน้องนะครับถือว่าเป็นของสมนาคุณนะครับที่พี่น้องเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับเราวันนี้นะครับผมนะฮะวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับคุณแม่นะ เฮ็ดจังใดดีเนาะมี3ใบเนี่ยเนาะกันไกลมาตัดสีกแบ่งกันซับอย่างหือ <laughs> ทางหลังอยากได้ป่ะครับ แม่นหยังก่อว่าได้ยิน อยากได้ ทางหน้าก็อยากได้เหมือนกันเอาเฮ็ดจังใดเอาจังสีใดเอา เพราะฉะนั้นต้องมีเกมต้องมีเกมมา สิเล่นบ่เกมเล่นบ่ เล่นครับ <laughs> เอาจังสิผู้ใดมีเหรียญหาเอายกมือขึ้นเอา โจกออกมาให้เบื้องก้อนจังสีเสียไหม เอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> คนนั้นคนนั้นขออนุญาตพี่คนนั้นมีเหรียญ5ยกขึ้นก่อนเลยมาขออนุญาตพี่วงเดินไปแจกนะครับเบียร์ไม่สามารถเดินไปได้พี่วงใช่ครับใช่ครับพี่เสื้อเขียว เหรียญ5เหรียญ5 <laughs> อย่าฝ่าที่ละเหรียญหาเอาไว้ก่อนที่ละ เอาเหรียญ25 สตางค์ใครมีเอา ควักออกมาเลยแต่ตอนนี้ควักออกมาเลยถ้าเห็นยกมือ ยิ่งมา <laughs> อันนี้ขออนุญาตมอบกับมือนะครับต่อไปเหรียญ10มา เหรียญ10ที่ไหน อยู่ตรงนั้นพี่วงจะเดินไปยังไง พี่คนเสื้อดำไม่ว่าพี่หรือน้องเสื้อดำหรือเสื้อแดงเสื้อสีแดงเสื้อสีแดง ใช่ตรงนั้นตรงนั้นเสื้อสีแดงเสื้อสีแดงครับผมตรงที่ยกมืออยู่ เมื่อแล้วมี3ใบแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับผมและยังมีเสื้อนะครับผมจากทางร้าน BS Home Plus ของเรานะครับไม่รู้ว่าจะแจกแบบไหนกันดีอ๋อ ถ้ามัดแบบนี้ก็คือ ยังไงก็ต้องได้ทุกคน อยู่ไกลๆก็ต้องได้นะครับ <laughs> ทั้งหลังเอาปะครับทั้งหลังห้องแห้งๆนะ อยากได้อยู่ เอาทั้งนี้ก่อนเอา ว่าได้ลำเอียงด้วยครับผมว่าได้ลำเอียงด้วยนะครับอันนี้แจกง่ายๆแบบไม่มีกติกานะครับผมใครๆอยู่ที่ไหนตรงไหนก็มีสิทธิ์ได้นะครับ พูดมอบให้คน ขออนุญาตเด้อครับผมขออนุญาตเด้อขออนุญาตได้หลายนะครับ เดี๋ยวทั้งหนาจะฟาวเด้อทั้งหนาได้หมวกแล้วว่างั้นนะ ใจเย็นก่อนแหม <laughs> ข้างหน้าได้หมวกแล้วขออนุญาตพี่มือกล้องด้วยนะครับข้างหลังแล้วเอ้า ครับผม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววันนี้ของรางวัลมีเยอะนะครับผม อยากฟังพี่น้องแห้งๆวันนี้มาร้านอะไรครับ BS Home Plus ร้องพร้อมกันดังๆได้ไหม1 2 3โอ้ทางนี้เสียงดังแห้ง ให้ไปเลย2-3 ตัวครับอ้าวโธ่ โอ้ยหยาดกันเด้อเนี่ยขาดเด้อนั่น <laughs> ฟังนี่ โอเคโอเค ครับผมทางไหนฟังไหนบ้านใดๆเอาใหม่1 2 3 BS BS ไปแล้วคุณนะ ปาด โอ้ของพี่ผู้ใดกับมักเนาะ ครับผม <laughs> เอาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อข้างหน้าบ้านใดๆน้ำมูจักเถื่อ เหลือ3ตัวครับผมนะครับเหลือ3ตัวเหลือ3ตัวอ่ะ เหลือ3ตัว3ตัว <laughs> เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว โอ้ย นี่แหละครับผมนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่า BS Home Plus ของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้เบียร์ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการแจกรางวัลมอบรางวัลให้กับแฟนเพลงนะครับผมแต่ว่าบ่มีเกมเล่นครับผมบ่มีเกมเล่นบ่เหมือนพี่ผมบ่มีเกมเล่นมื้อนี้นะฮะก็เลยมามอบกันแบบง่ายๆเลยจับดึกกันง่ายๆเลยนะครับผมผู้ใดใบ้ผู้นั้นได้นะครับ นอกจากของรางวัลครับผมวันนี้นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมนะครับขอทำหน้าที่ในการเป็นศิลปินเนาะมามอบความสุขให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับผมว่าจะเป็นพี่น้องแฟนเพลงทั้งบ้านนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนเพลง ทางในสตูของเรานะครับผมทางในร้านของเรานะครับวันนี้ที่อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาร่วมงานกับเรามาร่วมความสุขกับเราวันนี้นะครับผมมาร่วมฟังโปรโมชั่นดีๆกับเรานะครับผมเห็นพี่น้องมามากหนาหลายตามือนี้เจเฮาก็ดีใจแล้วล่ะนะครับผมรวมถึงตัวศิลปินเองก็ดีใจนำนะฮะเห็นพี่น้องมีความสุขครับผมยิ้มแย้มแจ่มใสกับบ้านมือนี้ดีใจหลายๆพี่น้องเอ้ยนะฮะมาตุ่มมาโฮมกันเนาะนะครับผมและที่สำคัญของเรานะครับงานของเราก็มี จุดตรวจนะครับผมวัดอุณหภูมินะครับก่อนเข้างานถือว่าเป็นงานที่สมบูรณ์แบบเนาะนะครับผมทุกๆคนใส่แมสปิดปากป้องกันนะครับผมโควิด -19 นะครับในช่วงนี้ก็เริ่มสี ย่านมากลับคืนมาอีกเนาะพี่น้องนะครับผมทางภาคเหนือของเขาก็เริ่มมีข่าวบ่ค่อยดีเท่าใดเริ่มติดขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันกันไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะครับเดี๋ยวเฮาสิบ่ได้พอกันแม่นบ่ครับ แม่นเนาะนะครับผมเดี๋ยวสิบ่ได้ร้องเพลงให้กับฟังอีกได้หยุดว่างหันเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเบาครับผมหยุด3 เดือนนี่ใครอึ้งลืงพี่น้อง เบื้องบ่ได้เลยมีแต่กินกับกินครับ ใหญ่หย่อนมามาครับผม กินน้ำมามาเด้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วป้องกันกันไว้ดีกว่าเนาะนะครับผมถ่ายรูปหน้าเวทีวันนี้เราสัมผัสกันได้แต่ต้องกันได้นะครับผมแต่ขออนุญาตใส่ถุงมือจากหน่อยเบียร์ขอใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเนาะนะครับมาเดี๋ยวมามอบความสุขมอบงานเพลงกันต่อเลยนะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งงานครับผมนะครับผลงานเพลงเกี่ยวกับความหักเนาะเป็นกำลังใจให้กับผู้ยิ่งที่ถือถิ่มนะครับผมมอบอีกหนึ่งงานเพลงเพราะๆครับผมนะครับจากศิลปินมน ผีมนแค้นแก่นคูนครับผมนะฮะอีกหนึ่งงานเพลงเพราะๆครับผมนะครับ ยังหักไผอีกได้บอนะครับผมงานเพลงเพราะๆนะครับผมจากศิลปินรุ่นพี่ครับวันนี้นำมาฝากครับผมนะฮะฝากพี่ฝากน้องเด้ออย่าลืมให้กำลังใจกันครับผมฝากแชร์ฝากไลค์นะครับทุกๆผลงานนะครับผมทางแกรมมี่โกลด์ครับนะขอเป็นหนึ่งตัวแทนมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงนะครับผมเดินทางจากบ้านหลังใหญ่พี่น้องนะฮะมามอบความสุขพี่น้องนะครับผมทางร้อยเอ็ดฮาร์โมนีนะครับผม <laughs> โอ้เป็นห่วงเป็นห่วง ครับพูดอีเมลหลายๆเด้อครับผมมาเดี๋ยวมามวนกันนะครับอีกจักช่วงหนึ่งนะครับผมมีโชว์อีกหนึ่งชุดนะครับมาฝากแฟนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมพี่น้องนะครับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮามือนี้นะครับผมได้ของฟรีได้ของถือมือนี้ครับผมนะครับดีอกดีใจเห็นพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนะฮะเดี๋ยวมามอบความสุขครับผมนะครับอีกหนึ่งก่อนลำนะครับมอบอีกหนึ่งงานเพลงครับผมนะครับอีกหนึ่งก่อนลำฝากพี่ฝากน้องครับผมในเวอร์ชันพิเศษครับกับดอกจานประหารใจครับ ยาวเด้อยาวเด้อ ข้างหน้าฟอนซอยในแล้วข้างหน้าเร็วมา นอเป็นทางผ่านอดีตรักต้นจานสั่งหารอาย ยาวเลยยาวเลยพี่น้องทั้งหลังยาวนับกันเด้อครับผม เมื่อยป่ะครับหนาเวทีเมื่อยป่ะ บ่เมื่อยเนาะบ่เมื่อยเดี๋ยวเอาอีกจากเพลงมา มาความสุขกันต่อเนื่องครับผม มา ฝากพี่น้องแฟนเพลงครับ เร่งจังหวะขึ้นจังหน่อยหนึ่งครับ งานเพลงเก่านำมาเล่าใหม่นะครับให้กับแฟนเพลง ได้ฟอนมวลเย็นน้ำกันครับวันนี้ครับพี่น้อง <laughs> ว่าอย่าเอาเดี๋ยวมันเปื้อน กลับจากแนวรบ มาพบบัตรเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ ไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับ ด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไป เป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางปืนสะอื้นในอก สุดนั่งวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทานสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแหลกรานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนกลางดงควันปืนพี่ยังหยัดยืนไม่เคยเกรงหน้าไหนปราบมาทั่วทิศป้องถิ่นของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ โอ้ แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากกี่ปี ต้องมีขวากน้ำข้าศึกหัวใจแทรกแซงทุกครามเพราะมือที่สามมาแย่งชิงรักไป เหลือบมองสองมือเคยป้องกันชาติแต่ก็ไม่อาจป้องกันหัวใจกลางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สงครามใจพี่ชายยับเยิน กระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้แต่ต้องมาตายด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตาสุดคาบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกิน ดอง มาเร็ว สุขเถิดน้อง เถิดน้องมันกินดองยิ่งใหญ่ทานไทยผู้นี้มีได้แต่ฝันสนามรักนั้นไอ้ยอมยกธงขาวส่งครามใจของเฮา แพ้นกเขา บ่มี ปืน โอ้ยได้เปรียบหมู่กับแมนอยู่ทั้งนานี่แหละเนาะ <laughs> หัวยาแกงแห้งอะไรที่ล่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับผมพูดหลายๆรางวัลนำใจจากพี่จากน้องเด้อครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงหน้าเวทีครับผมนะครับขอบคุณพี่น้องทั้งหลังนำเด้อนะฮะ มอบความสุขกันไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมทางผู้สนับสนุนของเราครับผมมอบความสุขให้กับพี่กับน้องนะครับผมเพจเบียร์ได้มาฟอพี่ฟอน้องนะครับผมกับ BS Home พัดของเรานะครับผมรถยกร้านนะครับผมมือนี้นะครับบอกเลยว่าพอกันเท่านี้แบบคุ้มมากนะครับคุ้มอีหลีพี่น้องนะครับผมนอกจากพี่น้องจะได้ของถูกนะครับผมแล้วพร้อมด้วยของแถมของแจกอีกมากมายนะครับและกับพี่น้องยังได้รับความสุขครับผมนะครับทางด้านงานเพลงนะครับผม กับศิลปินของเฮ้ามาครับนะฮะแต่ละวันนะครับจะมีศิลปินสับเปลี่ยนกันมานะครับมามอบความสุขพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมหลายคนนะฮะ เมื่อนี้รับหน้าที่โดยเบียร์พร้อมพงษ์พี่น้องเอ้ยเนาะนะครับผมพอกันแบบอย่างเต็มอิ่มครับผมนะฮะแต่ว่าเวลาของเขาอาจจะมีจำกัดแน่จักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมว่าเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปแจกของรางวัลขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวมามอบความสุขนะครับอีกจากผลงานเพลงหนึ่งสก่อนนะครับผมหลังจากจบผลงานเพลงนี้เดี๋ยวขออนุญาตลำลาผีละน้องเนาะนะครับผมแต่ว่าอย่าฝ่าไปใส่ได้พี่น้องเด้อนะฮะ ยังเหลือรางวัลอีกเยอะนะครับผมที่จะแจกให้กับแฟนเพลงนะครับผมมื้อนี้นะฮะ ครับผมครับผมโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าหายอีกเด้อบัดนี้เด้อ ครับผม บ่หายแล้วบ่หายแล้วเอา <laughs> เดี๋ยวมามอบอีกหนึ่งงานเพลงครับนะฮะมอบให้พี่ให้น้องครับผมนะครับเป็นงานเพลงสาๆเนาะนะครับผมก่อนจากกัน ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมนะขอบคุณหลายๆครับนะ ไปมีโอกาสเนาะนะครับผมโอกาสดีๆจังสี่นะครับเดี๋ยวคอยไปเจอกันใหม่ว่าเห็นหอนก็เลยยืนไห้ซะเด้เห็นยืนเสร็จเฮียเห็นทั้งทายรูปทั้งยืนเสร็จเฮียโอ้ครับผมก็เลยมอบให้ครับนะครับเดี๋ยวในโอกาสนี้เนาะนะครับผมลำลาพี่ลำลาน้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวส่งนะครับความสุขกันต่อนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมอบรางวัลกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพี่น้องตุ้มๆกันจังไรเดี๋ยวรวมถ่ายรูปร่วมกันนะเวที
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้น้องเบียร์พร้อมพงษ์ด้วยนะคะ อย่าเฝ้าไปเด้อ ปิดแมสกันก่อนแต่ว่าเรานะคะจะถ่ายรูปรวมโอเคไหมคุณแม่ โอเคบอ มาค่ะอ่ะหันหลังหันหลัง พวกเจ้าบ่ต้องหันหลังหันอยู่แล้วคอยเนี่ยหัน
<laughs>
ต่อไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหาร BS Home Plus ทุกท่านด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่นนะคะ มักน้องเบียร์พร้อมพงษ์แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้พ่อนะคะ มาเรียนเชิญค่ะ แล้วผู้บริหารจากร้านฟูลเฮาส์สโตร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ เจ้าของเดียวกัน อันนี้แม่ผ่องนะ <laughs> นะคะร้านฟูลเฮาส์อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่เจ้าของร้าน BS นะคะ แล้วก็ลูกสาวนะคะ คุณตุ๋มด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
เจอกันอีกค่ะ
เอาอีกบ่ เอาละเอาละ ให้เพื่อนถ่ายรูปก่อนนะคะ อ่ะ หันหลังใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ หันหลังค่ะ หันหลัง เซลฟี่เซลฟี่เด้อ คุณแม่ยกมือขวาพร้อมกันเด้ออ่ะนั่งค่ะ คุณแม่ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเลยนะจ้า ทั้ง FC น้องเบียร์พร้อมพงษ์พร้อมนะคะ ประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ ช่วงนี้ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน 6634 มุกดาหาร เจ้าของรถยนต์บอใบไม้รอเรือ 6199001 ติดต่อที่รถด่วนค่ะ มาค่ะ ขออนุญาต เอาถ่ายรูปเด้อ อ่ะทุกคน1 2 3 BS Home Plus เย้ อีกเทืออีกเทืออีกเทือเมื่อกี้ซ้อมใหญ่บัดนี้เอาแท้เอาแท้อ่ะ
ขอรูปยกมือขอรูปยกมือนะครับ
1 2 3 BS Home Plus เย้
ด้านหลัง เย <laughs> มาอีกรูปหนึ่งครับ อีกรูปหนึ่งมาเร็ว
1 2 3 เย้
เฮ
้ นะ BS Home Plus นะอีกรอบหนึ่ง1 2 3 BS Home Plus
BS Home Plus เฮ
เย้ ขอบคุณห้ลาย ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
ขอบคุณศิลปินของเขาพร้อมนะคะ กราบขอบพระคุณผู้บริหารจาก BS Home Plus ที่รักทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณศิลปินพร้อมนะคะ เบียร์พร้อมพงษ์จากแกรมมี่โกลด์เอาละ ละกะอันสำหรับลูกค้าที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านก็ต้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทั้งไลฟ์สด ขอบคุณทีมงานแสงสีเสียง แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทางด้านของเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดด้วย พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ งานของเรายังมีไปถึงวันที่ 13 ธันวาคม แจกทองคำ 9 วัน 9 เส้น แจกมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ มูลค่า 50,000 บาทค่ะสำหรับร้าน BS Home Plus อยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บ